ปิดประตูด้วย
มา EP 3อีกรอบหนึ่ง
ออกไม่ได้โอ้ติด
กูมาแล้ว
ทำไมอัดแล้วมันแหลกวะ เฮ้ยเป็นไปได้ที่อัดแล้วแหลกนี้ตรง
มีใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งตรงนี้มีผี เฮ้ยเฮีย
โอ้ไม่น่ากลัวเลยเฮีย
เห็นนะ
ครับ
หน้าทางขวามีผีหนึ่งตัว
เฮ้ย เพื่อนกัน เฮ้ย
ฮัลโหลเป็น
เพนกวินนั่งวีลแชร์เหมือนกันเลย
เฮียเหมือนกันเป๊ะเลย
เราคือเพื่อนกัน คุยกับมันก่อนกูอยากคุย
อ้าวเอากัดวาร์ปซะแล้วไปละบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งจะคุยกับเพื่อนเราก่อน
ไม่ทันแล้ว
ผีชื่อเอมี่ฟูคุดะ
อย่าเพิ่ง
ไปแล้วนัด ทิ้งคนเดียว
ทิ้งกูไว้คนเดียว กูสารนั่งคุยกับมันอยู่เฮ้ย
ไปตรงไปแล้วขวามี
เอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอก่อนรอก่อนกูยังคุยกับมันไม่เสร็จอีหมีอ่ะ
กลัวนั้นเลย
เฮ้ยมึงรอกูก่อน
เดี๋ยวนี้มีผีหนึ่งตัว
กูหลงทางเดี๋ยวกูหลงทาง
มึงไม่ขึ้นลิฟต์อ่ะ
มึงกินดีกว่า
กูคุยกับ มันอยู่
ช้า
เดี๋ยวซ้ายกับเพื่อนกับเพื่อน
เฮ้ยไอ้หลบวะ
มันแหลกจังวะฮะ
ไหนผีว่าไม่เห็นจะมีจำสกาละ
ไม่ตรงนั้นใส่เดินไปเลยไม่เดินอย่างนี้
เขาทำเหี้ยอะไร
อ่า
อ่ะมันไล่แล้ววิ่งวิ่ง
ได้
fast speed หายไปแล้ว
อัพสตามิน่า
อ่ะอะไรวะ
จำสแกร์ที่อะไรไม่รู้
ไม่เห็นมีเลย
โอ้ตรงนี้ไม่ใช่แผนที่ที่กูเคยผ่านมาแล้ว
มันไม่วาร์ปเลย
มันเดิน
เอออันเดิมมันเนี้ย แหลกจังวะเดี๋ยว
ทำไมกูยังไม่วาร์ปอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้บัตรรัด
นี่
ไม่วาร์ปให้กูสักที
ต้องอย่างนี้
เออวาร์ปแล้ว
ไม่ก็แหลกเดิมทาง
ฮัลโหล
เอ๊ะออกไม่ได้ยี่ออกไม่ได้เอาติด
ต้องรอ
รอ
ตรงซ้ายตรงซ้ายตรงขวาตรงซ้ายตรง
ไม่รู้ทาง
ตรงนี้มีผีที่วิ่งโคตรเร็วเลย
ผีซูเปอร์แมน
ผีดูแมนนี่
ไอ้เหี้ยปั้นหลุดอีกแล้ว
ใช่
กูว่าปั้นนี่กับเราไม่ได้เนี่ยพวกถึงถามว่าปุ๊บปั้นไม่หลุด ตรงนี้ยังไม่เจอผีเราต้องไปตรงสี่แยกก่อน
ตรงขวาเจอผี ตรงเนี้ยแหละเจอผี
ใช่ ตรงนี้แหละ ไอ้เสมึงเดิน
เออโว้ย
เสใจเย็นมึงจะเจอผีนั่นมึงเดินไปแล้ว นะกูกลัวยืนดูผีนะ
เราทำไงดี
ยังไงมันจะเจอยังไง
คลาสปีด เฮ้ยใครด้านหน้า เกวดเมื่อกี้
นั่นแหละผี
ไม่รู้ตาม เดี๋ยววิ่ง มันจะมี jump scare ไหมวะปื้ม
มี ถ้าโดนผีมีแต่ตรงนี้ไม่มี
เจอวะ ฮะพี่ปื้ม
ไม่รู้กูไม่รู้
เหมือนกลับมาทางเดิมเลย
ทำไมเราไม่เจอผีวะพี่ปื้ม
เดินไปเดินมาแล้วก็เจอมึงอยากเจอมากเหรอ
ไม่อยาก
เออ
ไม่อยาก fast speed ดิ
ตัวซ้าย
เราเจอผีดิชิบหายนะกูบอกให้
มาละ
ถือกุญแจ
หลัง
มา
เฮ้ยเฮ้ย
หลังแล้วนะ
fast speed fast speed fast speed
หัวใจตุบตับตุบตับแล้วตอนนี้เฮียไม่รู้ทางไหนอยู่ทางไหน ไอ้ผ่านแล้วเหรอ ไอ้เดินมั่วๆแต่ผ่านเฉยเลย
ทำไมไม่เจอผีอ่ะพี่ปื้ม
กูว่ากูจำได้ว่าไม่มัวนะ
ไอ้เสพาเดินอ้อมอันนี้กูจำได้ มันเลยไม่เจอไง
ทำไม
มาเราอะเดินทางมันนี่กำหนดให้เองครับ เราเลยเจอ
อุ้ยเฮีย โอ้นี่กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้มาแล้ว
Fast speed ไม่ได้แดะ
ใครเดินบนหัว
ทำไมกูอยู่ในปื้มลอยวะ
ใครยืนบนหัววะ
กูอยู่หัวใส่ ตรงนั้นจบแล้ว
อะไรวะ
จบแล้วเดินตรงไป
จบแล้ว
นี่จบแล้ว นี่
ในกุลซ่าซ่า0808
End of chapter 1
ว่าตรงนี้ต้องมี jump scare แน่เลย
เรายังไม่เคยไป chapter 3เลยนะเว้ย
เออว่ะ
แล้วกูก็ยังไม่ผ่านสักอันด้วย
ผ่าน
<laughs> ผ่านแล้ว
ออก
ไอ้ที่นี่หลุดก่อน
ออก บ๊ายบาย